สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมมาเยี่ยมนาลุงวิชัยอะครับ ที่ ศาลายาเนาะตรงนี้ลุงวิชัยนะ ศาลายา
คงโยงสารยา
ฮะ
ตำบลคงโยง
ตำบลคลองโยงอำเภอศาลายา
อำเภอพุทธมณฑล
อ๋อตรงนี้อำเภอพุทธมณฑลใช่ไหม จังหวัดนครปฐม ลุงจะเอาเทนเดอร์มาหมัก มาหมักตรงนี้ใช่ไหมเออเออ
ใช่
อืมมันมันข้าวดีดข้าวเด้งเยอะใช่ไหมลุง
ใช่ครับ
อ๋อข้าวดีดข้าวเด้งเยอะ สิบไร่ได้กี่เกวียนนะ
หกเกวียน
หกเกวียนโอ้ได้น้อย เพราะว่าข้าวดีดมันเยอะเออข้าวดีดข้าวเด้งมันเยอะนะลุงนะ
อืม
เออ นกก็เยอะลุง นกปากหางวะเนี่ย
นกปากห่าง
เออ มันกวนป่ะเวลานั้นมัน
ไม่กวน
เออไหมมันกินข้าวเราไหม
ไม่กินกินหอยอย่างเดียว
อ๋อกินหอย ปกติลุงจะอ่า ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งเพราะนาลุงมีหลายแปลง
หลายแปลง
หกสิบไร่
หกสิบห้าไร่
หกสิบห้าไร่ ถ้าหกสิบห้าไร่ตอนเนี้ยลุงลุงได้กี่เกวียนทั้งหมด
ก็เคยทำได้ห้าสิบกว่านะ
ได้ห้าสิบกว่า ห้าสิบกว่า
แปลงอื่นไม่ขาดหรอกที่ขาดแปลงนี้เยอะ
แปลงนี้ขาดเยอะข้าวข้าวดีดมันเยอะข้าวดีดข้าวเด้งเยอะใช่ไหมแปลงนี้อ๋อ
แปลงนี้
ครับครับ เดี๋ยวแก้ได้นะลุงลุงเคยใช้ไหมตัวเทนเดอร์เนี่ย
ไม่เคยใช้อ่ะ
อ๋อลุงเข้าไปดู YouTube
อ่า
ของลุงเขียว
อ่า
ลุงกดเข้าไปเลยเหรอ
อ่ามันขึ้นอยู่ประจำอยู่แล้ว
ลุงติดตามเป็นเป็น เอฟ ซี ลุงเขียวเหรอ ใช่ป่ะ
อืม
โอ้โหลุงเขียวนี่ แบบชื่อเสียงโด่งดังมากนะ <laughs> คนรู้จักทั่วประเทศเลยเออ เป็นที่รักของชาวนาเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนะ โอ้โห เนี่ย น้ำมันมาจากคลองไหนเนี่ยลุง
ดูดมาจากนู่นนะคลองนี้
ฮะ ดูดมาจากคลองนู้นใช่ไหม
เออสองต่อดูดนี้ตวง
เออ เออ เนี่ย เอาน้ำเข้าไป เออแล้วก็หมักไว้เลยหมักด้วยเทนเดอร์เลย เออ ก็จะป้องกันข้าวดีดข้าวเด้งได้ เดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมลุงบ่อยๆ จะมาตามนะมาตามดูว่า มันได้ผลยังไงแล้วผลผลิตมันจะดีขึ้นไหม ต้องมาตามติดตามออยู่เรื่อยๆนะครับ อืมจะได้ช่วยพี่น้องถ้าถ้ามันบอกดีถ้ามันดีเราก็บอกต่อกันไป เกษตรกรก็จะได้ข้าวมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะลุงนะ อ่า กล้วยลุงปลูกกล้วยด้วยใช่ไหมนี่ อ๋อ
เนี่ย
เออ
มอเตอร์เวย์เลยนะเนี่ย
ฮะ
ติดมอเตอร์เวย์เลยนะเนี่ย
ติดมอเตอร์เวย์เลย
เนี่ยเนี่ย มอเตอร์เวย์
เออถ้าขายที่ได้หลายล้านเลย
ไม่ใช่ของเรา เช่าเขา
<laughs> จะเช่าเขาเหรออ๋อลุงเช่าเขาทำ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นที่ของนายทุนเหรอ เออ
จัดสรร
จัดสรร
ของเจ้าเจ้าของจัดสรรเนี่ย
อ๋อของลุงเองเนี่ยกี่ไร่ ของลุงเองเลยอ่ะ
มีอยู่ที่บ้านสี่ห้าไร่ไม่ได้ทำนา ทำสวนเลย
อ๋อสี่ห้าไร่แต่หกสิบห้าไร่นี่เช่าเขา
เช่า
อ๋อครับครับครับ โอเคเข้าใจละอ่า เออ เดี๋ยวก็จะ อ่า ตอนนี้ลุงดูดน้ำมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะหมักด้วยเทนเดอร์ลุงจะหมักวันไหนอ่ะ
ต้องย่ำก่อนย่ำให้มันจม
เออย่ำให้มันจมก่อนนะ
เออ
อ่าจมก่อนแล้วก็หมักไว้
มา
เออ วิธีการใช้ก็ดูในคลิปลุงเขียวนะ
อ่าดูแล้ว
อ่าดูใน คลิปลุงเขียวแล้วก็ปฏิบัติตาม ถ้าสงสัยอะไรก็โทรหาลุงเขียวโดยตรงนะ
ครับ
อ่า เพราะลุงเขียวแกจะตอบได้ตรงประเด็นที่สุดนะครับ โอเคขอบคุณมากครับอ่าลุงวิชัย เดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ ผมลุงรวยเกษตรร่ำรวยรายงานจาก ตำบล
คลองโยง
ตำบลคลองโยงอำเภอ
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ